นี่เลยค่ะหนุ่มซี ศิวัฒน์นั่นเองนะคะ
ครับผม
อืม
จากกรณีที่ตอนนี้หลาย ๆ คนคงให้กำลังใจหนุ่มคนนี้มากมายนะคะ
ใช
เพราะว่าได้สูญเสียคุณแม่ไปนะคะจากการเสียชีวิตขณะเข้ารับการผ่าตัดหัวเข่านะคะ
่
ซึ่งหลายคนก็ทราบกันไปแล้วแหละว่า ก็ขณะที่ผ่าตัดก็มีอาการน็อกยาสลบนะคะลิ่มเลือดอุดตันจนเกิดอาการเสียชีวิตขึ้นนะคะ ล่าสุดเราก็ไปเจอเจอซีมาก็เลยอยากถามนิดนึงว่า
อืม
คือตอนนี้เป็นยังไงบ้างคือทุกคนก็เป็นห่วงอะว่าแบบโอเคขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะซีก็บอกเลยว่าคือตอนนี้ทำใจได้เยอะขึ้นมากแล้วนะคะแล้วก็ไม่ติดใจเอาความใครใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลคุณหมอใดๆก็ตามเพราะว่าก็อยากให้เป็นอุทาหรณ์กับคนที่ไปเข้ารับการรักษาตัวตามที่ต่างๆ
อืม ค่ะ
เพราะว่ามันก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ก็เข้าใจอะนะคะส่วนหนึ่งว่ามันก็สามารถเป็นแบบเคสที่หลาย
ครับผม
ๆ คนก็ไม่อยากให้เกิดอะไรแบบนี้ขึ้นนะนะคะ แต่ก็บอกเลยว่าชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปนะ ตอนนี้ก็ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด แต่ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าคือซีเนี่ยทำใจได้แล้ว แต่คุณแม่เนี่ยมาเข้าฝันแม่บ้าน
อืม อ๋อเข้าฝันแม่บ้าน
มาเข้าฝันแม่บ้านที่บ้าน เมื่อคืนแบบก่อนหน้าที่เราจะไปเจอซีนี่แหละ
ค่ะ
อือฮะ
คุณแม่มาบอกเลยบอกว่าคือในฝันคุณแม่บอกว่าเป็นห่วงซ
อี
อือฮะ
คือ
ืม
อยากให้ซีเนี่ยช่วยแบบเหมือนกับว่าเออดูแลทุกคนในครอบครัวให้ดีแทนคุณแม่ด้วย
ค่ะ
ก็อาจจะยังมีห่วงอยู่ประมาณอย่างเงี้ยเนอะนะคะนั่นแหละ
อ๋อ ใช่เพราะครอบครัวซีก็เป็นครอบครัวใหญ่ใช่ไหม
ใช่นะคะแต่เอาเป็นว่าเรื่องจะเป็นอย่างไรนะคะ
อืม
ไปฟังชัดๆจากซีเองดีกว่าค่ะ
ฉันรักเธออะไรอย่างนี้
ทุกข์มันก็อยู่ที่ใจสุขมันก็อยู่ที่ใจนะฮะบางสิ่งบางอย่างที่ คือคือในขณะที่ผมทำรายการผมได้พูดคุยกับคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านชีวิตมาค่อนข้างมาก เราได้แต่พร่ำบอกเขาว่า บางสิ่งบางอย่างในชีวิตเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วความทุกข์เนี่ยมันก็ย่อมจะสลายไปตามกาลเวลาอยู่แล้วฉะนั้นเราก็เลยมองว่ามันก็คงจะเป็นเรื่องธรรมดาว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเสียน้ำตาบ้างในในระหว่างที่เราทำใจอะไรเงี้ยครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเมื่อเราโดนกับชีวิตตัวเราเองเพราะฉะนั้นเราก็เราก็ต้องรู้สึกและและคิดให้ได้แบบนั้นด้วยอะไรเงี้ยอย่างน้อย คุณแม่ผมก็ไปสบายถ้าเรื่องของการพิสูจน์เนี่ยผมพูดตรงนี้เลยว่าผมคงจะไม่พิสูจน์เพราะว่ามันไม่มีความจำเป็นและ แล้วก็ ผมไม่ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นความความผิดของทางโรงพยาบาลเอ่อเมื่อคืนแม่บ้านฝันถึงครับ อันนี้ก็ก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับผมไม่ได้บอกให้ใครเชื่อก็ผมพยายามบอกทุกวันว่าให้ให้แม่มาบอกหน่อยว่าคุณแม่เป็นยังไงบ้าง ก็มาบอกคือคุณแม่เองก็ ก็บอกว่า ฝากดูแลพวกผมด้วย ฝากดูแลบ้าน แล้วก็ บอกว่าเรื่องแบบนี้ไม่น่าเกิดขึ้นเลยอะไรเงี้ยครับแต่ ในแม่แม่ผมอยู่ในสภาพที่แบบธรรมดามากๆนะฮะก็ไม่ได้ดูไม่ได้ดูเศร้าหมองแต่ดูดูในแบบที่เข้าใจแล้วก็ ยังมีความห่วงใยลูกๆและบ้านอยู่ฉะนั้นแล้วก็ อย่างน้อยมันก็เป็นความรู้สึกที่ ที่ดี ที่ที่รู้สึกว่าเออ แม่ก็คงเป็นเป็นเป็นครั้งสุดท้ายที่ที่แม่ได้ได้เข้าเข้ามาบอกกล่าวแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าอยากเจอกับตัวเองอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
เรื่องแบบนี้นะ คือคุณแม่ก็คงคือกระทันหันน่ะคงไม่มีใค่รคิดคุณแม่เองก็คือเหมือนกับว่ายังแบบ
ใช
คือเป็นห่วงอยู่อะนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าก็เชื่อแน่นอนว่าคุณแม่ไปสบายแหละนะคะ
อืม
ครับผม
แล้วก็
เพราะจริงๆซีก็เป็นลูกที่ดีอย่างที่บอกนะคะก็ต้องดูแลทั้งตัวเองแล้วก็คนรอบข้างคนในครอบครัวเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่อย่างที่บอกค่ะไม่เชื่ออย่าลบหลู่แล้วกันเรื่องนี้นะคะแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือเราก็นำมาบอกต่อกันนะสำหรับใครที่เป็นห่วงกรณีของซี
อือฮึ อือฮึ
ศิวัฒน์อยู่ในตอนนี้ค่ะ